ตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้วนะเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน ดูสภาพหมาย หมายลับจริงๆดู ไม่ใช่หมายลับไม่มีคนรู้จักนะมีคนรู้จัก แต่มันลับตาจนหาทางเข้าไม่เจอ แต่เราก็ มาถึงจนได้นะ ตอนนี้จะพากันมาปักเบ็ดนะ เหมือนเดิมนี่พี่ เหยื่อก็จะเป็นลูกปลาหมอ ลูกปลาช่อนด้วยสักตัวนึงสองตัว เบ็ดก็10 กว่าหลังไป เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ดูหมายนะ คนเดียวก็ นิดนึงนะ มีน้ำกระเพื่อมด้วย ในนี้ไม่รู้ว่าเป็น ที่ใครหรืออะไรยังไงนะ แต่มีหลายบ่อมากเลยมีอยู่ประมาณ5 บ่อได้ แต่ไม่มีคนดูแลไม่มีอะไรนะปล่อยเป็นแบบธรรมชาติเห็นตั้งแต่เล็กๆแล้ว เดี๋ยวจะลองใส่ตรงนี้สัก 2-3 คันนะสัก 2-3 หลัง น่าจะมีตัวใหญ่อยู่ตัวนึง ไปเราไปใส่กันเลยดีกว่า โอเค เกี่ยวเบ็ดละ เดี๋ยวลงกันเลยหลังนี้หลังแรก ไป เดี๋ยวขอลงเบ็ดแป๊บนึงนะ หลังแรกก็ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ ลงไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆกัน ปัก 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 อ่ะเราก็ลงคันสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆ นี่ ทั้งหมดก็12หลัง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ <coughs> เช้าเดี๋ยวมาดูกันนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันนะเพื่อนๆว่าจะผลงาน จะมีมากหรือมีน้อย ก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันพรุ่งนี้นะไป เดี๋ยวกันตอนเช้านะครับพี่ๆหลังแรกเป็นไง โอ้หลังแรกไม่ได้ ไปหลังถัดไปกันเลยดีกว่า โอ้หลังนี้ก็ไม่ได้ ใส่วันนี้จะกินแห้ว ไปหลังถัดไป โอ้อะไรนี่ ไม่ได้สักหลังเลย ลูกปลาก็ไม่มีอยู่เลย หลังนี้ได้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกัน ต่อดิ นี่ วันนี้มากันสองคนนะ เห็นไหมลอยอยู่นะ
ตายแล้วตัวนี้
โอ้ตาย โอ้ไหน โอเคหนึ่งตัว โอ้หลังนี้ปลาก็กินหนุดเพื่อนๆดูพันหญ้าเลย ขอสักตัวเถอะ ไป ไม่ได้แล้ว ตีเหยื่อหลุดไปแล้ว ได้หรือเปล่า ไป ไม่ได้แล้ว ไม่หมานเลยวันนี้ โอเค เพื่อนๆดูเดี๋ยวมันขึ้นโอ้ย ตัวใหญ่เลย มาดูรังนี้กันต่อนะเพื่อนๆ เอา น่าจะได้นะตัวนี้ เฮ้ย น่าจะได้ น่าจะได้ ใช่ไหมนี่ น่าจะใช่นะนี่น้ำใสเห็นตัวเลยนะ ไม่ใช่ละ มา มันหมานมันหมาน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าหลุดอย่าหลุด โอ้ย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  พันกิ่งไม้ ว้าวไซส์สวยเพื่อน โอ้โอ้ยอย่าหลุดนะติดแค่มุมปากเองอะ ดูดิดูดิดูดิ โอ้ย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 ว้าว ว้าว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  มาลากเลยนะ เสี่ยงกันไปเลย อย่าดิ้นนะ มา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  โอ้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  ได้แล้วเพื่อนๆว้าวไอช่อนไซส์สวยเลย ว้าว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  โอ้มันพันกิ่งไม้หมดเลย ไป <coughs> แก้ว ไป